สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ แบบง่ายๆกันค่ะ เป็นมังคุดครึ่งลูกนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เลย เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้ จะเป็นตูดเปิดลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญค่ะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ แล้วก็จะตัดริบบิ้นนะคะ มาลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย ริบบิ้นสีขาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ ห้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะ แล้วให้เพื่อนๆพับริบบิ้นนะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วตัดปลายแหลมสองด้านลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ส่วนริบบิ้นเส้นสีม่วงนะคะ เราก็จะเอามาไว้ทำเปลือกมังคุดนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นมาแปดเส้นค่ะ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่ สิบห้าเซนติเมตรค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย แล้วก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านล่างค่ะ ด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ เส้นยาวจะอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ คล้องเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่ นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้ ดึงออกมานะคะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงค่ะ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เราจะได้ฐานสี่ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาขึ้นฐานแปดกันนะคะ ให้เพื่อนๆพับริบบิ้นนะคะ เส้นด้านล่างตรงนี้ เฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นด้านล่างขวามือนะคะ พับเฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นด้านบนตรงนี้พับเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นด้านล่างซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับรีดมุมตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ฐานแปดลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมาสี่เส้นนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นทับกันนะคะ สี่เส้นค่ะ ด้านล่างก็มีริบบิ้นอยู่สี่เส้นนะคะ เพื่อนๆก็วางริบบิ้นเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ วางตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ แบบนี้ค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมา หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ เส้นด้านล่างก็หมดแล้วนะคะ ตรงนี้ จากนั้นนะคะ เราจะวางริบบิ้นเส้นนี้ลงมานะคะ ให้ริบบิ้นด้านบนเหลือแค่สามเส้นค่ะ วางเส้นนี้นะคะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆจับริบบิ้นนะคะ ยกขึ้นมาแบบนี้ ใช้มือซ้ายเราประคองไว้นะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย เพื่อนๆจับให้ถนัดนะคะ แบบนี้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เราจับตรงนี้ค่ะ จับสามเส้นตรงนี้นะคะ ปัดสามเส้นตรงนี้มาด้านหลังนะคะ แบบนี้ ปัดลงมา แล้วเพื่อนๆนะคะ ดันริบบิ้นตรงนี้ค่ะ ดันออกมากว้างๆนิดนึงนะคะ ระวังริบบิ้นจะเด้งด้วยนะคะ แบบนี้ เส้นนี้ก็ปล่อยเขาไว้แบบนี้เลย ทำเส้นนี้นะคะ เอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งเส้นนี้ สอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ ห่วงที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไป แบบนี้ค่ะ เส้นที่สอง เส้นนี้ค่ะ เพื่อนๆก็สอดเข้าไปตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ สอดนะคะ เส้นที่สามนะคะ เพื่อนๆก็สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ ให้ปลายริบบิ้นนะคะ มาโผล่ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ สอดตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เราก็จะปล่อยมือ ริบบิ้นก็จะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ หรือเพื่อนๆจะไล่ดึงนะคะ ทีละเส้นก็ได้นะคะ ดูมุมของริบบิ้นด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เขาจะยังไม่แน่นแล้วก็จะยังไม่เท่ากันนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้แบบนี้เลย เพื่อนๆก็ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้เบาๆ มือซ้ายช่วยประคองนะคะ แล้วก็ไล่ดึงค่ะ ไล่ดึงทั้งแปดเส้นนะคะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็ดูมุมของริบบิ้นด้วยนะคะ ว่าบิดผิดรูปหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วนับไปหนึ่ง สอง สาม นับไปสามเส้น แล้ววางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามนะคะ เราจะพาดสามนะคะ แบบนี้ จับริบบิ้นขึ้นมาค่ะ แล้วนับไปสามเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สาม นะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามแบบนี้ ริบบิ้นด้านบนนะคะ เราจะเหลืออยู่สามเส้นแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ ทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาแล้วลอดเข้าช่องนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ สอดแบบนี้ เอาริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ สอดนะคะ เส้นที่สอง เพื่อนๆก็สอดเข้าไปช่องเดิม เบี่ยงปลายริบบิ้นนะคะ ให้มาโผล่ช่องที่สองตรงนี้ เส้นที่สามนะคะ สอดเข้าไปช่องเดิม ตรงนี้ค่ะ เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สามนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ดึงค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ จะยังไม่แน่นนะคะ พลิกกลับด้านมา เราจะได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไล่ดึงค่ะ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ไล่ดึงนะคะ ทั้งแปดเส้นเลย ค่อยๆดึงค่ะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆก็สอดตามแนวของริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่สามนะคะ แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะไปเร็วนะคะ เพื่อนๆไม่ทันก็สามารถหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยค่ะ แบบนี้แล้วก็ไล่ดึงค่ะ แบบนี้ จากนั้นพลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมาเราก็จะสอดอีกรอบหนึ่งค่ะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆก็สอดไปตามแนวริบบิ้นโผล่ช่องที่สามเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม นะคะ สอดเหมือนเดิมเลย ขั้นตอนนี้ก็เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ เพื่อนๆก็สอดให้ครบทั้งแปดเส้นเลย ตัวงานเราก็จะได้แน่นนะคะ เราก็จะสอดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ ริบบิ้นที่เหลือนะคะ เพื่อนๆจะสอดอีกก็ได้นะคะ หรือจะตัดเลยก็ได้ค่ะ อันนี้แอดก็จะตัดเลยนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนทำลูกส้มเป็นก็สามารถทำลูกส้มไว้รอได้นะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะเอาริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นที่เราตัดไว้นะคะ มาสอดนะคะ สอดด้านล่างตรงนี้ค่ะ ด้านที่มีรูนะคะ ตรงนี้ สอดด้านที่มีรูนะคะ เราจะสอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดไปตามแนวของริบบิ้นแบบนี้ ริบบิ้นโผล่ช่องที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตรงนี้ สอดทั้งแปดเส้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆกลัวเลื่อนหลุดก็สามารถใช้กาวสองหน้าแบบบางนะคะ ติดด้านล่างตรงนี้ได้นะคะ อันนี้แอดไม่ได้ติดนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะสอดประมาณนี้ค่ะ เหลือริบบิ้นไว้ประมาณนี้ค่ะ สอดทั้งแปดเส้นนะคะ แบบนี้เลย พอเราสอด พอเราสอดครบทั้งแปดเส้นนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ เออ ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำนะคะ เปลือกของมังคุดนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆจะเริ่มทำจากด้านล่างตรงนี้ หรือจะเริ่มทำจากด้านบนตรงนี้ก็ได้ค่ะ แอดจะเริ่มทำเส้นนี้นะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย พับมาทางขวามือ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้เลยค่ะ พับลงมาด้านล่างลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็จับด้านล่างไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สองเส้นนี้ค่ะ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ แบบนี้ ข้ามเส้นนี้มานะคะ แบบนี้ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆก็จับด้านล่างไว้นะคะ แบบนี้เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาลักษณะนี้ค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ค่อยๆทำนะคะ แบบนี้ ด้านล่างเพื่อนๆก็จับให้ถนัดนะคะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นนะคะ แล้วก็ พับปลายริบบิ้นนะคะ ลงไปด้านล่างลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือลักษณะนี้ แล้วก็พับปลายริบบิ้นนะคะ ลงมาลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาค่ะ พับปลายริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ แบบนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่เจ็ดนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ พับปลายริบบิ้นลงไปด้านล่างนะคะ แบบนี้ เส้นที่แปดนะคะ พับริบบิ้นมา แล้วก็พับปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ สอดตรงนี้เลย สอดตรงนี้นะคะ สอดตรงกลีบที่หนึ่งตรงนี้ค่ะ ตรงเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ สอดเข้าไปด้านในตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาสอดเก็บริบบิ้นนะคะ ด้านล่างค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ คว่ำลงแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ค่อยๆสอดริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ สอดด้านบนของเส้นสีม่วงนะคะ ตรงนี้ค่ะ สอด สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่สามนะคะ สอดทั้งแปดเส้นนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เดี๋ยวมุมตรงนี้เขาจะหักนะคะ เพื่อนๆค่อยๆค่ะ สอดนะคะ ด้านบนนะคะ ของเส้นสีม่วงนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาดูด้านบนนะคะ ว่าเราดึงริบบิ้นเท่ากันหรือเปล่านะคะ ตรงนี้เพื่อนๆนะคะ ถ้าดึงแน่นไปก็สามารถใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ดันตรงนี้ขึ้นมาได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆดึงแน่นเกินไปนะคะ ดันขึ้นมานะคะ แบบนี้ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดันขึ้นมานะคะ อันไหนเราดึงหลวมไปนะคะ เพื่อนๆก็ สามารถดึงนะคะ ดึงให้เขากระชับนะคะ แล้วก็ดูให้เท่าๆกันค่ะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ตัด ริบบิ้นส่วนเกินได้เลยค่ะ ตัดแบบนี้ดึงแล้วก็ ตัดนะคะ ค่อยๆตัดนะคะ ตัดออกทั้งแปดเส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้มังคุดนะคะ แบบสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ใส่เหรียญที่หลังเพื่อนๆก็จับนะคะ ลักษณะนี้แล้วให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงนี้ค่ะ แล้วใช้แหนบนะคะ ช่วยดันเหรียญลงไปนะคะ ดันเหรียญลงไปด้านในค่ะ แบบนี้นะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ